สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชเค้กแบบง่ายๆครับเพื่อนๆเราสามารถนำไปทำขายได้เลยครับผม นี่ครับเราจะทำ แซนด์วิชเค้กแบบอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เรามาดูวัตถุดิบของเราในการทำกันเลยครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีปังปอนครับปังปอนนี้จะเป็นปังปอนแผ่นใหญ่นะครับเพื่อนๆ แผ่นตรงนี้มันจะหนาๆหน่อยนะครับ ผมซื้อไปซื้อหาได้ตามแมคโครนะครับผมซื้อมาราคาสามสิบสองบาทนะครับที่แมคโครครับ และเราก็มีแยมส้มครับเพื่อนสตรอเบอรี่ครับ ครีมเค้กครับผม มีดปาดมีดสไลด์ครับแล้วก็ น้ำตาลช็อกโกแลตครับ แล้วก็น้ำตาลแฟนซีครับ แล้วก็ถ้วย ถ้วยขนาดเจ็ดออนซ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝาปิดถ้วยครับเป็นฝาแบบโดมโดมนะครับแบบทรงโดมครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ สอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆเรามาลงมือทำกันเลยครับผม เชฟไก่ดูดนิ้ว เราก็เอาปังปอนของเราออกมา ได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆปอนมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นปอนแบบแผ่นไซส์ใหญ่ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นปอนปกติเพื่อนๆก็ก็ใส่สามแผ่นก็ได้นะครับผม แต่นี้มันเป็นปอนขนาดใหญ่ผมว่าใช้ปอนแบบนี้มันทำสวยดีครับเวลาเราใส่ไส้มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ สองแผ่นนี้เราจะทำ แซนด์วิชเกาะเอแซนด์วิชเค้กของเราได้สี่กล่องนะครับเพื่อนๆสี่ถ้วยครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับผม แล้วเราก็ ขนมปังของเราออกมาเราปาดตรงข้างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ปาดเสร็จเรียบร้อยเราก็ ผ่าตรง ตรงกลางให้ดีๆนะครับเพื่อนๆตรงกลางครับ แล้วเราก็มาผ่าฝั่งนี้อีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราปาดปังปอนของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็เอา ครีม ลงไปใส่กล่องแบบนี้เลยครับเพื่อนหมุนๆแบบนี้ครับ ครับผม ผมจะทำให้เพื่อนดูสี่กล่องครับ เราจะเอาไปทำขายกล่องละสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆ เราเอาปัง ปอนของเราใส่ลงไปในก้นถ้วยอันละอย่างละอันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็เอา แยมของเรา ใส่ลงไปตรงกลางได้เลยครับเพื่อนๆ บีบบีบให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันเวลาเราเอาแผ่นนี้ลงไปเดี๋ยวมันก็จะไหลลง ลงไปเองครับเพื่อนๆ เราบีบใส่เลยครับ เด็กชอบกินมากครับเพื่อนๆขายดีครับ เราทำการใส่แยมของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาแผ่นที่สองของเรานี้ ปังปอนของเรานี้กดลงไปนะครับเพื่อนๆ กดแรงกดแรงนะครับพอให้มัน ใส่ตรงนี้ให้มันออกมาปิ้นๆออกมานิดนึงนะครับเพื่อน เยิ้มๆอะครับ กดนิดนึงครับ กดลงไปนิดนึง นี่ครับเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ ครีมเค้กของเรา บีบ บนลงไปบนนี้เลยครับเพื่อน เราทำเป็นวนๆนะครับเพื่อนๆง่ายๆนิดเดียวครับบนแค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับนี่ นี่ก็เหมือนกันครับเพื่อน ทำแบบง่ายๆแต่ขายดีครับ น่ากินด้วยครับผม ขายตามหน้าโรงเรียนขายดีมากนะครับเพื่อน ตามร้านชำตาม หน้าโรงเรียนครับ นี่ครับเพื่อน สวยมากครับ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ลงก่อนนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียวพอครับ แล้วเราก็เอาช็อกโกแลตของเรานี้ครับ โรยลงไปนิดหนึ่งครับเพื่อน ฝา ติดลงไปเลยครับเพื่อน เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆแซนด์วิช เค้กของเราครับน่ากินมากครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีสติกเกอร์ร้านนะครับเพื่อนๆก็เอามาติดได้เลยนะครับผม สวยจะเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้เด็กเห็นเด็กต้องขอตังค์แม่มาซื้อแน่นอนเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามมากครับชิ้นละสิบห้าบาทครับเพื่อน สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีไอเดียทำขนมแบบง่ายๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว
<laughs>